ค่ะ ก็ตักลงไปแล้วนะคะสำหรับเกล็ดของสารเคมี มองเห็นไหมคะ ก็จะเป็นเกล็ดใสๆเนี่ยค่ะ ก็ให้แตะลงไป แล้วก็รอ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย สารเคมีเนี่ยยังเป็นเกล็ดใสๆเหมือนเดิมนะคะ แสดงว่า ตัวนี้ไม่มีสารประกอบของกรดวิตามิน A ซึ่งถ้ามีสารประกอบของกรดวิตามิน A เนี่ย ตัวที่เป็น สาร ที่ใช้ทดสอบเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงแดงหรือว่าสีแดงเลย ถ้ามีความเข้มข้นมากๆนะคะ ตัวที่สองนะคะ เดี๋ยวเราตักสารเคมี ใส่ลงไป เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว จะเห็นเป็นเกล็ดๆนะคะ อยู่ข้างในนี้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะ ว่าเจ้าเกล็ดใสๆนี้จะเปลี่ยนสีไหม เรียบร้อย ดูใกล้ๆ เกล็ดของสารเคมีนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงหรือว่าสีม่วงแดงนะคะ ยังคงเป็นสีใสอยู่ แสดงว่า ครีมของเราเนี่ย ไม่ได้มีสารประกอบของ พวกกรดวิตามิน A นะคะ ต่อมาตัวที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาเทสเลย เวลาเทสกรดวิตามิน เอ เนี่ยแนะนำนิดนึง พยายามหลีกเลี่ยงการสูดดมนะคะ เข้าไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ตัวทดสอบมันเป็นกรดที่ค่อนข้างอันตราย จะทำให้ระคายเคืองทางเดินหายใจนะคะ เพราะมีฤทธิ์กัดกร่อนด้วย ใส่ลงไปแล้วเกล็ดใสๆเนาะ ก็เดี๋ยวเราแปะครีมตัวอย่างเอาไว้ แล้วก็รอ ห้าถึงสิบ วินาทีนะคะ มาดูผลกันก็เจ้าตัวนี้เป็นเกล็ดสารเคมีทดสอบนะคะ ที่ติดอยู่ตรงปลายช้อนเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนสีแดงหรือว่าสีม่วงแดงนะคะ แสดงว่าครีมของเราเนี่ยไม่มีส่วนผสมของกรดวิตามินเอค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สี่ใส่เกล็ดสารเคมีลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลองแตะไว้ สิบ วินาที โอเค เราก็มาดูกันนะคะ จะเห็นได้ว่าไอตัวเกรดที่เป็นสารเคมีเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือว่าสีแดงนะคะ แสดงว่าครีมของเราไม่มีกรดวิตามินเอเช่นเดียวกัน ต่อมาตัวที่ ห้านะคะ ใส่เกล็ดสารเคมีเรียบร้อย จากนั้นก็แตะไว้นะคะ ห้าถึงสิบ วินาทีเหมือนเดิม สิบ วินาที เปิดขึ้นมาก็ เกล็ดของสารเคมีนะคะ ยังคงเป็นสี เป็นใสไม่มีสีเหมือนเดิม แสดงว่า ครีมของเรานะคะ ไม่มี กรดวิตามินเอ ตัวที่หกนะคะ แตะลงไปบนเกล็ดสารเคมี มาดูผลลัพธ์กันก็คือ เกล็ดของสารเคมีก็ยังคงเป็นสีใสเหมือนเดิม แสดงว่าไม่มีกรดวิตามินเอ เป็นส่วนประกอบค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเป็น โลชั่นกูต้า นาโนไวท์ แต่ไว้สิบนาทีเหมือนกัน เห็นไหมคะ ยังเป็นเกล็ดใสๆอยู่ แสดงว่า ครีมของเราก็ไม่มีกรดวิตามินเอเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยผลการทดสอบที่ออกมาก็คือทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีม่วง หรือว่าสีแดง มีตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็มีเหลืองนิดหน่อยนะคะ แสดงว่าไม่มีกรดวิตามินเอนะคะ สามารถใช้ได้ อย่างปลอดภัยค่ะ